ไม่เห็นหน้าดราม่าเลยเนาะดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนดราม่าเรื่องพี่โน้ตอุดม ดิฉันเข้าใจว่าพี่โน้ตอุดมอ่ะเขาแฝะเซเลบนะ เขาไม่ได้มีปัญหากับค่านิยมหรือมีปัญหากับการพอเพียงจริงๆนะ ไม่เห็นหน้าดราม่าเลยเนาะดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนดราม่าเรื่องพี่โน้ตอุดม ดิฉันเข้าใจว่าพี่โน้ตอุดมอ่ะเขาแฝะเซเลบนะเขาไม่ได้มีปัญหากับ หรืออาจดิฉันอาจจะคิดผิดก็ได้นะแต่ว่าดิฉันฟังแค่ที่เขาตัดมาแล้วที่เป็นประเด็นกันที่เขาพูดเรื่องความพอเพียงอะไรนั่นน่ะดิฉันรู้สึกว่า เขาไม่ได้มีปัญหากับค่านิยมหรือมีปัญหา กับการพอเพียงจริงๆนะแต่เขาแค่แซะพวกแบบ เซเลบหรือคนที่แบบว่า ไม่ได้เติบโตหรือว่าไม่ได้มีกินมาจากการพอเพียงจริงๆอ่ะแต่ว่ามีกินจากการแบบทำมาหากินอย่างอื่นแล้วแบบวันหนึ่งก็แบบเหมือนแบบว่าอยากจะทำตัวพอเพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าใจ concept เรื่องความพอเพียงจริงๆอ่ะแต่ว่า เขาไม่ถึงแก่นไงแต่ว่าไปจับเปลือกมันแบบว่า สร้างภาพเขาก็จะพูดทำนองนั้นแหละเขาจะแซะพวกเซเลบ พวกอะไรบางคนที่แบบว่าคุณไม่ได้มีวิถีชีวิตที่พอเพียงจริงๆแต่ว่าคุณเอาความพอเพียงมาสร้างเป็นอะไรให้กับตัวคุณหน้าประมาณนั้นแหละถ้าที่ฟังอ่ะนะมันก็มีจริงๆที่คนที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆที่แบบว่าทำท่าทำทางแบบ เนี่ยทำเกษตรถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิถีจริงๆถ้าไปเข้าใจเรื่องความพอเพียงเข้ากับการทำเกษตรมันก็ผิดแล้วใช่ไหมดิฉันเพิ่งแชร์อันนี้นะดิฉันเพิ่งแชร์ พระบรมราโชวาทของรัชกาลรัชกาลที่9นะคะพอดีเปิด TikTok มาแล้วก็ไปเห็นที่ท่านเคย พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้นะคะ ท่านก็บอกว่าคำว่าพอเพียงถ้ามีเงินก็ต้องใช้ไม่ใช่ขี้เหนียวถ้ามีเงินไม่ต้องขี้เหนียวซื้อไปเถอะอะไรก็ตามสนับสนุนให้จ่าย แต่ถ้าไม่มีก็ระงับหน่อยมันเป็นอย่างนี้คนเราก็พูดเกินไปเสมอและคือพระองค์ท่านเนี่ยก็คงรู้แหละว่ามันมีคนไปจับใจความเรื่องความพอเพียงผิดมันไม่ได้เป็นไปตามพระราชประสงค์ที่แบบ ทรงอยากจะให้คนเข้าใจจริงๆใช่ไหม ดิฉันก็เลยเอามาโพสต์และดิฉันก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะลงไปบอกว่า ใช้จ่ายตามฐานะแบบที่ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองและคนอื่นเท่ากับพอเพียงค่ะจบไม่ต้องดราม่าทะเลาะกัน แล้วดิฉันก็เขียนต่อไปอีกว่าบอกว่าถึงจะไม่พอเพียงก็ยังได้นะคะเช่นมีความฝันหรือมีแรงบันดาลใจแล้วก็ส่งเสริมให้ตัวเองมีวินัยและมีความขยันในการหาเงิน ได้มากๆขึ้นก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่ผิดนะสมมติว่าเรารู้สึกว่าไม่อ่ะฉันไม่อยากอยู่แค่นี้ฉันอยากไปต่อฉันอยากให้ชีวิตฉันมีอยู่มีกินมากกว่านี้ ก็มีแรงบันดาลใจแล้วก็เอาความมีวินัยความขยันในตัวเองผลักดันตัวเองให้ไปสู่ความมีวิถีชีวิตที่มันดีกว่า อย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร จริงๆมันสามารถแบบแลกเปลี่ยนกันได้ไม่เห็นต้องมาทะเลาะกันเลย ไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลยทะเลาะกันทำไม ทะเลาะกันเหมือนจะเป็นจะตาย <laughs> แค่นี้เองก็มันอยู่ที่การตีความ ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างดิฉันนะถ้าเป็นดิฉันถ้ามีคนมาอธิบาย นิยามของคำว่าพอเพียงในแบบที่ดิฉัน เห็นด้วยดิฉันก็ยอมรับได้นะเช่นถ้าบอกว่าการพอเพียงก็คือการแบบมีอยู่มีกินตามฐานะนะคะแล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองกับคนอื่น อย่างเงี้ยมันก็ถูกต้องแหละคนเรามันก็ต้องรู้จักพอเท่าที่มีใช่ไหมหมายถึงว่าเรามีเราก็ใช้ตามที่เรามี นะโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ลำบากการที่เราใช้จ่ายแบบนี้มันไม่ได้ทำให้ตัวเองมันจะไม่ทำให้ตัวเราเองลำบากและเดือดร้อนในภายภาคหน้า อันนี้ก็คือพอเพียงแต่คำว่าพอเพียงมันไม่สามารถไปตีด้วยจำนวนเงินหรือจำนวนสิ่งของหรือจำนวนราคาอันนี้มันไม่ได้เพราะว่าคำว่าพอเพียงของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถ้าคนเขามีเงินเยอะเขาอาจจะสามารถมีกำลังในการที่เขาจะจับจ่ายใช้สอยได้เยอะอันนั้นก็เป็นความพอเพียงของเขาเพราะเขามีต้นทุนเยอะ ใช่ไหม ฉะนั้นจะเอาคำว่าพอเพียงไปตีกับมูลค่าหรือราคามันไม่ได้เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่หลักความคิดเรื่องการพอเพียงอ่ะดิฉันถือว่า มันจำเป็นจริงๆนะถ้าเราไม่ได้แบบมุ่งว่าจะมาทะเลาะกันหรืออะไรแต่ว่าเราเขาก็เข้าใจถ้าเราเข้าใจตัวความหมายของมันจริงๆอ่ะ นะ มันก็ส่งเสริมวิธีคิดทำให้เราแบบอยู่กับชีวิตจริงแบบที่เราไม่ทำให้ตัวเองหรือคนรอบข้างลำบาก ก็พอตอนนี้มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้แต่ ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดอยู่แค่นี้ก็พยายามหาพยายามทำให้มันมีมากขึ้นวันไหนมีมากขึ้นแล้วก็จะใช้ให้มันมากขึ้น ซื้ออะไรให้มันแบบใช้จ่ายอะไรเพื่อแบบ support คุณภาพความเป็นอยู่ของตัวเองให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดนะ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราทำมาหากินทำมาหาเก็บแล้วเรามีเงินมากขึ้นเราจะต้องแบบอยู่แบบวิถีชีวิตที่เรารู้สึกว่าอ๋อพอเพียงเท่ากับปลูกผักเลี้ยงไก่มันไม่ใช่ ก็เข้าใจผิดก็ไปเข้าใจผิดเอง ก็ไปเข้าใจผิดเองไม่ใช่ ถ้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ก็ไปเข้าใจผิดเองแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่แบบต้องมาทะเลาะกัน นะอย่าทะเลาะกันเลย <laughs> อย่าทะเลาะกันเลยนะ นะคะ เข้าใจให้มันถูกต้องตรงกันก็ไม่ต้องมาทะเลาะกัน เนาะทะเลาะกันทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆ